สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะอ่าในวันนี้ในรายวิชาดนตรีอยู่กับคุณครูสาวิตรีขันดีอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องเครื่องดนตรีสากล นักเรียนจำได้ไหมคะเครื่องดนตรีสากลมีกี่ประเภท เครื่องดนตรีสากลมีทั้งหมด ห้าประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือเครื่องสายประเภทที่สองคือเครื่องเป่าลมไม้ประเภทที่สามคือเครื่องเป่าลมทองเหลืองประเภทที่สี่คือเครื่องลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดและประเภทสุดท้ายคือเครื่องตีหรือเครื่องกระทบ อ่าในสี่ประเภทข้างต้นก็คือประเภทที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่นักเรียนเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนประเภทที่ห้าก็คือเครื่องตีหรือเครื่องกระทบกันนะคะ เอ๊ะแล้วเครื่องตีหรือเครื่องกระทบเนี่ยคืออะไรนะ เป็นแบบไหนและมีอะไรบ้างอ่าถ้าสงสัยและอยากรู้กันแล้วเราไปดูกันในเนื้อหากันค่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีหรือเครื่องกระทบคือเครื่องดนตรีที่เกิดเสียงจากการตีการสั่นการเขย่าการเคาะหรือการขูดการตีอาจจะใช้ไม้ตีหรือการหรืออาจจะใช้สิ่งหนึ่งกระทบกับอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดเสียง เครื่องกระทบประกอบขึ้นด้วยวัสดุที่ทำจากของแข็งหลายชนิดอย่างเช่นโลหะไม้หรืออาจจะเป็นแผ่นหนังขึงตึง อ่าแล้วเครื่องกระทบมีกี่ประเภทใครทราบบ้างคะอ่ามีใครทราบบ้างว่าเครื่องกระทบมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ เครื่องกระทบแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะประเภทที่หนึ่งคือเครื่องกระทบที่ทำทำนองประเภทที่สองคือเครื่องกระทบที่ทำจังหวะ เครื่องเครื่องกระทบที่ทำทำนองคืออะไรและมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เครื่องกระทบที่ทำทำนองเป็นเครื่องกระทบที่ทำเสียงเป็นทำนองต่างๆเช่นไซโลโฟนเบไลลาระฆังราวเป็นต้น เราไปดูกันค่ะว่าเครื่องดนตรีเหล่านี้เป็นยังไงกันบ้างและเราจะไปฟังเสียงของเครื่องดนตรีเหล่านี้ในตอนท้ายกันนะคะ อ่ะเครื่องกระทบที่ทำทำนองอย่างแรกเลยที่ครูจะนำเสนอก็คือระฆังราวนักเรียนเห็นอันนี้ไหมคะ อ่าอันนี้คือระฆังราวนะคะ อย่างที่สองก็คือไซโลโฟน อย่างที่สาม ก็คือไบรบาโฟน อย่างที่สี่เบไลลา เบไลลาเนี่ยเราจะเห็นบ่อยอยู่ในวงโยธวาทิตนะคะ อ่ะไปดู เครื่องกระทบประเภทที่สองกันค่ะ ก็คือเครื่องกระทบที่ทำจังหวะ เครื่องกระทบที่ทำจังหวะ เป็นเครื่องกระทบที่ทำเสียง ให้จังหวะเพลง เช่น ทิมพานี ทอมบ้า กลองสแนร์ กลองชุด ฉาบ เป็นต้น อันนี้จะเป็นเครื่องกระทบนะคะ เครื่องกระทบประเภทเครื่องที่ทำ ประเภทเครื่องกระทบที่ทำจังหวะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกลองทิมปานีอ่า อันนี้คือลักษณะของกลองทิมปานีนะคะ แล้วก็รูปด้านขวาคือรูปที่เขาเล่นบรรเลง ต่อมา อ่ากลองทอมบ้า ทอมบ้านักเรียนรู้จักดีเลย กลองทอมที่พวกเราตีอยู่ในโรงเรียนเห็นไหมคะ เวลากีฬาสี กลองทอมกลองทอมนะคะ ที่เรามาตีประกอบกีฬาสีเรา อ่ะ อันนี้ล่ะค่ะ คือกลอง คือทอมบ้า ต่อมากลองสแนร์ กลองสแนร์เนี่ยมักจะเล่นอยู่ในวงโยธวาทิต หรืออาจจะเล่นอยู่ในวงดุริยางค์ก็ได้นะคะ เราจะเห็นบ่อยกลองนี้ ต่อไป อ่า อันนี้เครื่องดนตรีที่หลายๆคนรู้จักกันดีนั่นก็คือกลองชุด เราจะเห็นบ่อยใช่ไหมคะ เวลาเห็นโชว์วงดนตรี หรือโชว์ต่างๆ มักจะมีกลองชุดอยู่เสมอ อ่า ต่อมา เครื่องกระทบที่ทำจังหวะอีกอย่างก็คือฉาบ ฉาบเนี่ยจะประกอบอยู่ในกลองชุดใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเห็นเครื่องดนตรีเหล่านี้แล้วนักเรียนรู้แล้วว่าเครื่องกระทบมีอะไรกันบ้าง นักเรียนอยากฟังเสียงของเครื่องกระทบแต่ละชนิดกันไหมคะ ว่าเครื่องกระทบแต่ละอันมีเสียงแบบไหน อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเสียงของเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องตีหรือเครื่องกระทบกันเลยค่ะ
เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบหรือเครื่องตี ได้แก่ ระฆังราว ไซโลโฟน มาลาคัส ฉาบ ทอมบ้า กลองใหญ่ กลองชุด กลองสะแน
โอเค หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเสียงของเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละอันเสียงเพราะไหมคะ แล้วก็มีเสียงที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่น กองชุด ฉาบ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนคุ้นเคยอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปถึงช่วงสุดท้ายของคำถามท้ายเรื่อง ที่นักเรียนได้เรียนมาทั้งหมด เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องตีหรือเครื่องกระทบมีแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะจำได้ไหมคะ ทวนกันนิดนึง แบ่งออกเป็น สองประเภทด้วยกันใช่ไหมคะ มีประเภทอะไรบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเครื่องกระทบที่ทำทำนอง และประเภทที่สองก็คือเครื่องกระทบที่ทำจังหวะใช่ไหมคะ อ่าโอเค หลังจากที่นักเรียนทราบแล้ว พร้อมที่จะตอบคำถามท้ายเรื่องกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำคำถามท้ายเรื่องกันเลยค่ะ คำถามท้ายเรื่องในวันนี้ครูมีคำถามมาให้นักเรียนทำอยู่สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างอ่ะให้นักเรียนตอบนะคะว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง คำถามที่สองบอกชื่อเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบที่ทำทำนองมาสี่ชื่อ คำถามที่สามบอกชื่อเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบที่ทำจังหวะมาสี่ชื่อ มีอะไรบ้างนักเรียนเขียนลงมานะคะอ่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้หลังจากที่เสร็จแต่ละข้อทุกข้อนะคะและอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ใต้งานที่ตัวเองทำเสร็จด้วยนะคะ อ่าโอเค สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย